เหรียญ สิบ บาทปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ออกใช้โดยทั่วไปจะมีอยู่สองประเภทหลัก หลักคือ เหรียญหมุนเวียน และเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ซึ่งจะมีรายละเอียดและจำนวนการผลิตที่แตกต่างกันไปครับ หนึ่ง งอ เหรียญ สิบ บาท หมุนเวียนปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รัชกาลที่ เก้า เป็นเหรียญที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันในช่วงนั้น ข้อมูลหลักๆมีดังนี้ ลักษณะเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสี วงนอกสีขาว วงในสีทอง ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ด้านหลังเป็นภาพพระปรางวัดอรุณราชวราราม และมีปีที่ผลิตคือ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำนวนการผลิต หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญ ถือว่าผลิตออกมาจำนวนค่อนข้างมาก สถานะปัจจุบัน เป็นเหรียญที่ยังคงใช้เป็นเงินตราได้ตามกฎหมาย มีมูลค่าตามหน้าเหรียญคือ สิบ บาท ความน่าสนใจสำหรับนักสะสม โดยทั่วไปเหรียญ สิบ บาท หมุนเวียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ผ่านการใช้งาน แล้วจะมีราคาไม่สูงมากนัก มักจะเท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญ หรือสูงกว่าเล็กน้อยตามสภาพ เช่น เหรียญที่สภาพใหม่มากๆหรือไม่ ผ่านการใช้งาน ยู เอ็น ซี อาจจะมีราคาสูงขึ้นบ้าง อย่างไรก็ตาม เหรียญ สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นหนึ่งในเหรียญที่นักสะสมบางกลุ่มให้ความสนใจเป็นพิเศษ หากพบเจอเหรียญที่มีตำหนิ หรือความผิดพลาดจากการผลิต เช่น จุดเกินรอยแตก หรือความคลาดเคลื่อน ซึ่งอาจทำให้ราคาสูงขึ้นได้มาก แต่ต้องเป็นตำหนิที่ได้รับการยอมรับในวงการสะสมเท่านั้น สอง เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก สิบ บาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีการผลิตเหรียญ สิบ บาท ที่ระลึกออกมาหลายวาระ ซึ่งจะมีลวดลายด้านหลังที่แตกต่างกันไป ดังตัวอย่าง วาระที่ระลึก วันที่ประกาศใช้ จำนวนผลิตโดยประมาณ ครบ เก้าสิบ ปีวชิรพยาบาล วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สามล้านห้าแสนเหรียญ ครบ เก้าสิบ ปีกรมทางหลวง อยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีผลิต ครบ หกสิบ ปีกรมการค้าภายใน อยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีผลิต ครบ เจ็ดสิบห้า พรรษารัชกาลที่ เก้า อาจจะมีการผลิตในช่วงนั้น มีผลิต ความน่าสนใจสำหรับนักสะสม เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกมักจะมีจำนวนการผลิตที่จำกัดกว่าเหรียญหมุนเวียนปกติ ทำให้นักสะสมตามเก็บเพื่อความครบถ้วนของชุดวาระต่างๆ โดยราคาจะขึ้นอยู่กับวาระที่ระลึกและสภาพของเหรียญเป็นหลัก สรุป หากคุณเจอเหรียญ สิบ บาทปี สองพันห้ ร้อยสี่สิบห้า ให้ลองสังเกตที่ด้านหลังครับ หนึ่ง ถ้าเป็นภาพพระปรางวัดอรุณแสดงว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนที่มีจำนวนมาก ยกเว้นมีตำหนิพิเศษ สอง ถ้าเป็นลวดลายอื่นๆ แสดงว่าเป็นเหรียญที่ระลึก ซึ่งราคาจะขึ้นอยู่กับวาระที่ระลึกนั้นๆครับ คุณมีเหรียญ สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แบบไหนอยู่ในมือหรือเปล่าครับ